ไม่มีใครจะเอาแล้วเนี่ย แล้วพี่ชายเรา
แหมถ้าไม่พบมึงแล้วกูป้อนไปแล้วอีเหมอ
โอ
อะไร
มึงยัง
้
อะวะ
พูดแต่ว่ากูหาไม่ได้มึงออกจากบ้านในตอนกูให้หึงไป
สาวๆเหรอ
แมงวัน วันนั้นท้องมันเสียแมงวันเดินตามบินตามมันหึงหมด
เออกูกินน้ำยาบูดเมื่อวานที่ให้มาจากโน่นแล้วไปโรง
แล้ววันนี้ไปทำงานเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่เป็นยังไงบ้าง
เออ ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรก็อยู่อย่างนี้แน่วันนี้จะไปสวน
ไปสวน
ดูแลกันให้ดีนะเป็นสาวเป็นแซ่
แล้ววันนี้จะกินอะไรกันล่ะจ๊ะพี่
กินอะไรก็ได้ที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
ทุเรียนไหม
เหรอ
เมื่อวานฉันไประยองมางานไม่มีฉันไประยองมา
เหรอ
จ้าไปซื้อระยองมา
ไป
ไปซื้อทุเรียนมา
ซื้อระยองหรือทุเรียน
ทุเรียน
แล้วเป็นไงอ่ะ
กลับมานอนไม่ได้ไม่รู้เป็นยังไงสิพี่
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ทุเรียนกวน
ทุเรียนกวน
เออ
ขอบคุณนะเด็ก
เพื่อนอีเหมอก็ไม่ได้นอนเลยทุเรียนกวนมัน
ทุเรียนกวน
จ้า
มึงไปซื้อที่ไหนมาล่ะ
ระยอง
โอ้
เฮ้ย
ไปซื้อระยองอ่ะ
ใช่
กินไม่ดีแล้วทุเรียนอ่ะ
ยังไงล่ะ
เออทุเรียนระยองกินไม่ดีแล้วจะกินทุเรียนที่ไหนวะ
นั่นน่ะสิ
ต้องไปกินทุเรียนมิน
โอ้โหทุเรียนมินเออใช่
ทุเรียนมินกินอร่อย กินไม่เป็นไร
แล้วพี่ยังไงวันนี้จะกินอะไรกันเดี๋ยวบอกพี่เหมอพี่เหมอทำกับข้าวอร่อย
ตามน้ำพริกเลยน้ำพริกเลย ทอดน้ำพริกเลยพริก
เอาง่ายๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปตลาด ไปซื้อเพชรดีกรีมาให้
พอพระตีกลองตุ้มแล้วก็มึงถึงสวนเลยนะวันนี้ไปสวนเหนือ
ไอ้เวร มึงก็ไม่ได้ฟังเลย
อะไร
โง่จริงเลย
อะไร
เพชรดีกรียาลดความอ้วน
ใคร
นี่มันจะซื้อให้มึงกิน
ใคร
อีเหมอ
เขาคิดไม่ได้ยิน
เพชรดีกรีเนี่ยง่ายๆไปก่อน
มึงอย่าไปกินนะไอ้เวรยาลดความอ้วน
เหรอ
เออ
กูไม่กินแล้วกูกำลังอ้วน โอ้โหใจกูยัดหาอาหารหมาดิกูรู้นะ
นี่เหมอ
แกงอะไรก็แล้วแต่ไป
มึงเอาไปตรงเวลาหน่อยนะ พระตีกองเพลงปุ๊บมึงออกจากบ้านเลยสิ
เออวันนี้ฉันจะไปไวๆแกไม่ต้องห่วง
กูจะคล้องแขวนอยู่แล้วนะ อย่าลืมนะ
จ้า
ไปเถอะขยันสิ
แกข้างหลังเขารออยู่เนี่ย
พี่หาว่า
นี่เราวันนี้จะไปดี
มา พี่เราอะเนาะ
เห็นไหมล่ะ ออกมาก็บ่นแพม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 แล้ววันนี้ ทำอะไรคิดหรือยัง เอาไงก็ได้ง่ายๆไปก่อนแล้วหุงข้าวหุงปลาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อข้าวพี่หุงแล้วเหลือแต่กับข้าวแหละเมื่อไหร่เสมอจะไปทำสักทีล่ะ
แล้วเนี่ยจนจะได้เวลาหรือยังพี่ ดูสิกี่โมงแล้ว
ตอนเนี้ยตายแล้วเสมอ
ทำไม
มันเที่ยงกว่าไปแล้วเนี่ย
แล้ว
แล้ว
ไปแน่ๆเลย
เลย แน่ๆเลยวันนี้